เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ ตั้งใจให้ดีๆนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่ เกาะดอนโพนะคะตอนนี้ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนตั้งอกตั้งใจให้ดีๆนะตอนนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี่คือเบื้องหน้าเกาะดอนโพหรือวัดเก่านะคะก็คือวัดดอนโพนั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีจิตศรัทธาบารมีปู่อือรือนาคราชนะคะที่นี่ก็มีรวมเหล่าถึงเทวดาทั้งหลายนะคะและเป็นที่บำเพ็ญศีลภาวนาของปู่อือรือนาคราชและแม่ย่าจันแม่ย่าจำปาในสถานที่แห่งนี้ให้ทุกคนตั้งใจและสงบจิตสงบใจขอพรองค์เทพเทวาเทวดาทั้งหลายที่คอยปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้บัดนี้อาจารย์ส้มจะขอเปิดทำการบวงสรวงองค์พระยานาคราชปู่อือรือและพญานาคทั้ง4ตระกูลขอนำพิธีขอให้พิธีนี้จงอำนวยพรชัยให้พิธีนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ส้มขอเป็นตัวแทนลูกศิษย์ทุกคนถวายสักการะบูชาองค์พระยานาคเก้าเศียรเพื่อตั้งบูชาพร้อมเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายณเกาะโพแห่งนี้ขอให้สายยานบารมีนาคราชจงเปิดดวงเปิดหูเปิดตาเปิดใจทั้งหลายจงช่วยรับทราบรับรู้เจตนาที่ได้มาวันนี้บัดนี้อาจารย์ส้มจะปักธูปเพื่อจะเปิดพิธีขอให้เหล่าเทพเทวาเทวดาทั้งหลายโอปาติกะทั้งหลายและเหล่าภูมิเทพเทวาที่คอยปกปักอารักษาณสถานที่แห่งนี้โปรดรับรู้รับทราบเจตนาที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจมากระทำการบวงสรวงพิธีในวันนี้ขอให้ถูก
ครับอาจารย์จะสวดต่อไหมครับ
บัดนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะคะขอพรปู่อือลือนาคราชนะคะณสถานที่แห่งนี้เลยนะคะตั้งอกตั้งใจแล้วก็อธิษฐานบอกกล่าวชื่อนามสกุลนะคะนึกสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดั่งใจหมายนึกเงินได้เงินนึกทองได้ทอง นึกแก้วได้แก้วนะคะนึกจะถึงนิพพานก็ขอให้สำเร็จในญาณมรรคผลสืบไปนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเทพยดานะคะหรือจะเป็นพรหมเหล่าพรหมทุกชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลจงมาจุติรักษาณพิธีแห่งนี้และโปรดรับเครื่องสังเวยนี้อาจารย์ส้มพร้อมลูกศิษย์ทุกคนก็ขออนุโมทนาสาธุบุญญาณนะคะถ้าใครได้รับทานทั้งหลายก็ขออนุโมทนาสาธุแล้วก็ขอให้แม่ย่าจันกับแม่ย่าจำปาที่บำเพ็ญภาวนาจะขึ้นเป็นเหล่าพรหมเทพนะคะก็ขอให้บารมีแม่ย่าจันกับแม่ย่าจำปาจงประทานพรให้ลูกศิษย์ลูกหามีความโชคดีกลับไปก็ขอให้มีหน้าที่การงานที่ดีรวยขึ้นเจริญขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสาธุ
สาธุ ครับ
อาจารย์จะโปรยดอกไม้
บานดอกไม้ อธิษฐานไปวางไว้เลยด้วยครับตรงโต๊ะใหญ่นะครับ
สาธุอิติปิโสภควาเอหิสังฆังปิโยนะคะสุปันนานังนะมามิหัง
ครับจุดธูปได้เลยขอพรอธิษฐานเอาเลยครับ
กายะวาจาจิตตังอหังวันทาอือรือนคราราชา
ตั้งจิตตั้งใจเลยครับ เอาเลยครับใน
วิสุทธิเทวาปู่เชมิเมตันมหาลาโภปิโยนาคะคันทปริตังเวสะพุทธพุทธังพุทโธนะโมพุทธายะมะอุจงเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความร่ำรวยให้มีความมั่งมีสีสุขให้หน้าที่การเงินเจริญรุ่งเรืองขอให้ปฏิทิน
จุดธูปขออธิษฐานเลยขอพรเลยเด้อ
ถ้ำนาคานครเมืองนาคินนี้จงบันดาลทรัพย์บันดาลโชครางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานที่มากราบไหว้ปู่อือรือหรือว่ากราบไหว้แม่ย่าจันแม่ย่าจำปาณสถานที่แห่งนี้ขอให้เปิดทรัพย์ทุกคนร่ำรวยทุกคนกลับไปเป็นเศรษฐีทุกคนประกอบกิจการงานด้วยมิงอมืองอเท้าแล้วไซก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ
ครับ
มีความเจริญมีความร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านณบัดนี้เถิด
จุดธูปอธิษฐานเอาเลยเนาะ
สาธุ
เปิดให้ครั้งเดียวเลย
ไปโรยตรง
กรวดน้ำเลยไหมครับ
กวดน้ำ กวดน้ำกวดน้ำมา อาจารย์ไปกวดตรงนู้นก็ได้ กวดน้ำ เอาใบไม้มาหรือยัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตวิ มุตตินัน นามเตนะมเตจะอาการังตโทวาจาเอตามาตารยันตมันตรามากถานารัมลา จาสารวะปฏิตัมสัมโพภกันโกทิวะทิยมะตัม ยะ สาธุสาธุสาธุอิมีนะอิมินาวดาคนทั้งหลายเหล่าโอปาติกะทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่าเทพพรหม สรรพสัตว์ทั้งหลายที่สถานที่แห่งนี้ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองณวัดดอน เป็นขึ้น สำเร็จญาณด้วยญาณ จงมีชัยมงคลสืบไปขอให้ปฏิทินนาคราชนี้จงส่งผลให้สำเร็จมีนะมหาอุนะโมพุทธายะด้วยเธอ ไป รักษาคุ้มครองที่นี่ก็ เชื่อว่าใครที่ ได้ดูพิธีนี้นะคะก็เชื่อว่าจะมีมนต์ขลังมีบารมีร่วมกันนะคะเพราะว่ากว่าจะมาถึงในสถานที่แห่งนี้ได้ก็ จะต้อง ลุยน้ำมานะคะก็อาจารย์จะให้ขอบารมีนะคะข้างหน้านี้นะคะไม่ได้มาถึงไม่เป็นไรวันนี้อาจารย์ส้มมาเป็นตัวแทนให้ลูกศิษย์ทุกคนนะ ที่แชร์ไปที่หน้า Facebook สำหรับใครที่แชร์อย่าลืมนะคะแชร์ครบ9แชร์ รับฟรีนะคะเป็นกำไลนาคาธิบดีอือรือราชานะคะ ของนี้มาจากณศาลปู่อือลือเลยนะคะมาจากศาลปู่อือลือเลยเพราะฉะนั้นใครที่ได้ไปมีความโชคดีมากๆนะคะก็วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะแชร์ไป นะคะเลขธูปที่ได้นะคะก็คือ988กับ588นะของงวดนี้ใน98นะคะ เลข8นะใครที่ยังไม่มีปฏิทินพิมพ์คำว่าปฏิทิน นะคะวันนี้ขอบารมีปู่แล้วนะคะดูพิธีบวงสรวงก็สม นะคะสมบารมีปู่นะคะทั้งจุดที่เป็นหน้าศาลปู่นั่นก็คือตำหนักพระตำหนัก จุดนี้เป็นจุดที่บำเพ็ญเพียรภาวนานะคะได้พ้น
ไม่มีที่หยอดตรงนี้ครับ
จาก
ตรงที่
ปู่อือรือนาคราชนะคะก็คือราชาเป็นราชาอือรือนาคราชเป็นราชาก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะ ก็มีเจ้าชายฟ้าหุ่งด้วยนะคะ แล้วก็แม่ย่านครินทรานะคะนครินทราที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะก็เป็นตำนานเล่านะคะก็มีเหล่าเทพเทวาเทวดาทั้งหลายที่คอยคุ้มครองรักษาด้วย สำหรับใครที่ดูอยู่แชร์ครบ9แชร์แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าแชร์ครบ9แชร์แล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะตั้งจิตอธิษฐานถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอย่างยิ่งนะคะ ถือว่ารายชื่อทุกคนนะคะก็ได้เข้าพิธีเรียบร้อยสำหรับรายชื่อคนที่ทำบุญนะคะนอกจากนี้ ขึ้นสู่ถ้ำนาคาข้างบนเลยนะอุทยานแห่งชาติภูลังกา ด้านบนจะมีเศียรเชื่อว่าเป็นเศียรของปู่อือรือนาคราชนะคะที่ด้านบนเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับ
ถ่ายรูป
โอเค เดี๋ยวให้พามเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวลาเลยก็ได้
ครับ แล้วก็อัญเชิญเทวดากลับเนาะแล้วก็ชยันโตเลยนะครับแล้วค่อย
ค่ะ